โอม-นนนบินไปไทเป งานแฟนมีต แฟนส่งกำลังใจแน่นสนามบินจนติดเทรนด์ โอมภวัตกับณนนท์กรภัทรสองหนุ่มสุดฮอตเดินทางไปงานแฟนมีตที่ไทเป ประเทศไต้หวัน ในวันที่ 18 ธันวาคม รอบนี้ในวันเกิดของณนนท์แฟนๆ ร่วมไปส่งที่สนามบินและร้องเพลง และวันนี้ได้แน่นสนามบินเลยทีเดียว เรียกว่าชื่นมื่นและสดใสมากในวันที่ 17 ธันวาคม ทำเอาแฮชแท็กโอม-นนน ready for ไทเปฮอตติดเทรนด์อันดับหนึ่งในวันนี้ไปแล้ว กำลังใจแน่นสนามบินไปเลยจ้า สดใสพร้อมกันในลุคที่ทุกคนรอคอยสำหรับโอมกับณนนท์คู่จิ้นที่หลายคนเชียร์มาตลอด ซึ่งทั้งคู่มีงานแฟนมีตที่ไทเป ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของณนนท์พอดิบพอดีในวันที่ 18 ธันวาคม แฟนๆ ชาวไทเปส่งที่สนามบินแน่น และเชื่อว่าที่ไทเปนั้นก็ตื่นเต้น กับแฟนมีตของทั้งคู่ที่จะเกิดขึ้น เรียกว่าแฟนๆ ไปส่งก็ร้องเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ณนนท์ด้วย น่ารักสดใสไปด้วยกัน และแน่นอนว่าเส้นทางบันเทิงของทั้งคู่กำลังโด่งดังเลยทีเดียว ความสดใสของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆ ร่วมฟินกันในทวิตเตอร์แน่น